รุ่งเรืองสงวนผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบ ในนามของวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบขอขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างยิ่งที่ได้กรุณาสละเวลาอันมีค่าให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี
วงศ์เนติกรสุมาลี บดินทร์เดชคุ้มศรี ปุณกิจแจ่ม วงศ์ รุ่งเจริญอินเคน วิชาญนาคเจริญ ศักดิ์สิทธิ์ทองประภา สรวุฒิเขื่อนขันธ์
สิทธิโชค ม่วงทอง สินมนัส
วงศ์วรีบ่อสิน
ปัญญพัฒน์ วิไลวงศ์ ศาสนา พิรการราชเสวี เพชรดา ฉิวพิมล กิติพัฒน์ กิตติวรศิลป์ ณัฐพล ศิริ
การจัดการธุรกิจค้าปลีก เจนจิรา ชนะบุตร ฐิติสุดา เทียบแก้ว ธีรยุทธ สาริกา พัตตาภรณ์
ถนอมรอด ณัฐวรรณ คำกระจ่าง เดชาวัฒน์ ค่ายหิน พั
ประโยชน์อื่นใด ด้วยสุจริตธรรม และบำเพ็ญตน ให้สมกับที่ได้ชื่อว่า เป็นนักศึกษาของวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบ
ทุกรูปนะครับ เรียนท่านผู้อำนวยการ วิทยาลัยเทคนิคสัตหีบ ราชการทุกหน่วยงานนะครับ ท่านผู้แทนท่านผู้กำกับ ตำรวจภูธรสัตหีบนะครับจอมเทียนแล้วก็ ของวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบ น้องๆนักเรียนนักศึกษาถือว่าเป็นวันที่พวกเรา มีความเป็นประธานในการมอบประกาศนียบัตร แด่นักเรียน
ผู้มีเกียรติทุกท่านที่มา ซ้ายหันค่ะ อาจารย์แถวต่อไปดูระยะ
นักศึกษาชูไว้ครับชูไว้ ขอเสียงชัยโยให้กับตัวเองดังๆค่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีค่ะ
ฮะ
รู้สึกดีค่ะ
ดีจบจบอะไรสาขาอะไรยังไง
จบแม่ข้าวเนี่ยค่ะ ไปต่อช่างวัด
วันนี้ใครมาแสดงความยินดีบ้าง
มีแม่แล้วก็น้าค่ะ แล้วก็เพื่อนน้องๆ แล้วก็ยาย
นี่เพื่อนๆเราใช่ไหมไงบ้างดีใจไหม คุณแม่ดีใจไหม แล้วตอนนี้วางอนาคตเป็นยังไงบ้าง
ก็เรียนต่อปวสค่ะ แล้วก็เรียนจบก็อาจจะไปต่อมหาลัยแล้วก็ทำงาน
ต่อที่นี่ไหม
ค่ะ
เป็นไงบ้างอยู่เทคนิคสัตหีบเป็นไงบ้างที่ผ่านมา
สังคมดีค่ะ อาจารย์ใจดีค่ะ
เอ่อขายดีค่ะวันนี้
เหรอส่วนใหญ่เป็นอะไร
<laughs> ส่วนใหญ่เป็นดอกไม้สดค่ะ ก็เป็นช่อแบงค์ค่ะ <laughs> บรรยากาศดีมากเลยค่ะ คนเยอะ
ไปเองก็ให้ลูก
ให้นู่นฮะอยู่ข้างบนนู่นนู่นนู่น
เหรอ
ทักทีมเลย
ดีใจไหมวันนี้
<laughs> ครับดีใจครับผมดีใจครับ
โอเค รู้สึกอย่างไรครับมาถึงวันนี้ของลูกชาย
อะไรนะคะ
รู้สึกอย่างไรครับวันนี้ของลูกชาย
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ ที่สุดหาที่สุดมิได้ค่ะ <laughs> มันมันเป็นความที่แบบ ประทับใจอะค่ะปลื้มใจที่ลูกชาย เรียนจบ แล้วเขาเป็นเด็กดี ก็ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้กับแม่เลยค่ะ แล้วก็วันนี้ก็ถือว่า เป็นขอให้เป็นวันสำคัญของเขานิดนึงอะค่ะ ค่ะ